คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันนี้มีผู้บริโภคหันมาใส่ใจเรื่องของการรับประทานอาหารปลอดภัยมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะสินค้าเกษตรอย่างพืชผัก คุณสาวิตรีเลิศฮิรันวณิชเดินทางไปที่ชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ ที่นั่นประสบความสำเร็จในการปลูกข้าวสาลี รวมทั้งเป็นต้นแบบในการทำการเกษตรปลอดภัยด้วยค่ะ
ท่ามกลางหุบเขาน้อยใหญ่ในพื้นที่จังหวัดน่าน ที่ในบางจุดมีสภาพเป็นเขาหัวโล้น ไร้ต้นไม้ปกคลุม เนื่องจากการเผาป่าเพื่อนำพื้นที่มาทำกิน มุ่งหน้าไปตามทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองห้าหก ใจกลางอำเภอบ่อเกลือ จะพบกับชุมชนเล็กๆ ที่ยังคงสภาพผืนป่าเขียวขจี และทุ่งข้าวเหลืองอร่ามตลอดสองข้างทาง ด้วยวิถีเกษตรแบบดั้งเดิมที่ยังคงอาชีพทำนาทำสวนทำไร่ค่ะทำให้บ้านผาคับอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านแห่งนี้ ยังคงเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การทำการเกษตรปลอดภัย โดยมีความรู้ทางวิชาการมาเสริมให้ชาวบ้านมีการเพาะปลูกที่ดีขึ้นค่ะ บ้านผาคับแห่งนี้ค่ะเป็นชุมชนที่ได้รับการส่งเสริมอาชีพหลังการทำนา ในโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน เพราะในอดีตเกษตรกรต้องพบกับปัญหารายได้ที่ไม่เพียงพอการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ และผลผลิตที่เสียหายจากศัตรูพืช
เริ่มต้นจากปัญหาของการทิ้งพื้นที่หลังจากทำนาเนี่ยค่ะก็เกษตรกรเนี่ยก็จะทิ้งพื้นที่โดยที่ ตัวเองเนี่ยก็ไป รับจ้างที่อื่นหรือว่าไป ประกอบอาชีพที่ เหมือนกับใช้แรงงานในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะคะก็มองเห็นเรื่องพื้นที่นาที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เราก็เลยมองว่าเออจากพื้นที่นาที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะก็เลยมองเรื่องของการเกษตรเนี่ยเข้ามาเป็นตัวตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะคะ
เพราะไม่ใช่แค่ลักษณะของเมล็ดพันธุ์ที่ต้องเหมาะกับสภาพพื้นที่เท่านั้นค่ะ แต่เกษตรกรต้องใส่ใจดูแลตั้งแต่ขั้นตอนของการเพาะปลูก ด้วยการหว่านเมล็ดพันธุ์ในสัดส่วนที่พอดีต่อแปลง การเก็บเกี่ยว และการนวดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ให้แห้ง เพื่อเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไว้ ที่สำคัญก็คือการเพาะปลูกโดยไม่พึ่งพาสารเคมีในทุกขั้นตอน ทุกวันนี้เกษตรกรในชุมชนบ้านผาคับ จึงได้ผลผลิตจากการเพาะปลูกข้าวสาลีมากถึง สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่
คือความรู้แล้วก็ความคิดของชาวบ้านฮะที่รู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกว่ากระตือรือร้นมากขึ้น รู้จักการหาการซื้อหาตลาดเองก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้ฮะจะไม่มีการแย่งอย่างเช่นข้าวโพดอย่างนี้ฮะก็หาตลาดกันเองได้อย่างนี้ครับ แล้วก็ทั้งหมดสามสิบเก้าหมู่บ้านที่เขาทำอยู่ก็ส่วนมากรู้จักกับหมู่บ้านผาคับแล้วว่าเป็นหมู่บ้านที่ปลอดสารพิษมีข้าวโพดหวานขายมีข้าวสาลีขายที่นี่ครับ
ขณะที่เกษตรกรบางรายก็อาศัยสภาพอากาศที่หนาวเย็นของพื้นที่ปลูกข้าวโพดหวานพริกและพืชผลมีราคา
โชว์เลยเออโชว์เลยลูกโชว์ ดีมากยิ้มยิ้มก่อนยิ้มยิ้มเห็นฟันเลยยิ้ม
อย่างสตรอเบอรี่แปลงเล็กแปลงน้อย ที่เลือกปลูกตามพื้นที่นาขนาดเล็กภายในบ้าน และมะเขือเทศสแน็คสลิม ที่รูปร่างคล้ายมะละกอขนาดเล็กสีส้มแดง ดูแลง่ายๆ แต่ได้ผลผลิตจำนวนมากค่ะ
โดยวิถีของการปลูกพืชเนี่ยมันก็มีการใช้ปุ๋ยอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าใช้ปุ๋ยยังไงถึงจะถูกวิธีช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วหาก จะลดการใช้ปุ๋ยหรืออะไรลงได้บ้างไหมนะคะในส่วนหนึ่งที่เรามองเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของสารไล่แมลงถ้าไม่จำเป็นต้องใช้สารไล่แมลงเนี่ยเรามีการดูแลจัดการแปลงหรือแม้กระทั่งการดูแล พืชผลอย่างไรเนี่ยก็จะเอาเหมือนกับความรู้มาพูดคุยกับเกษตรกรเพราะที่นี่เนี่ยเกษตรกรเนี่ยเขาปฏิเสธการใช้เคมีเรื่องของสารไล่แมลงอะไรพวกนี้ค่ะฆ่าแมลงที่ที่เป็นอันตรายเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นพื้นที่ต้นน้ำ
นอกจากรายได้จากการขายเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ ชาวบ้านยังได้จัดตั้งกลุ่มแปรรูป โดยทำการเพาะต้นกล้าข้าวสาลี เมื่ออายุได้ สิบถึงสิบสอง วัน ก็ตัดใบที่สมบูรณ์มาทำชา เป็นสินค้าชาต้นอ่อนข้าวสาลีที่หอม และเต็มไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารค่ะ สินค้านี้จะส่งขายให้กับโครงการภูฟ้า กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ภายใต้ทรัพยากรในพื้นที่ที่มีจำกัด สาวิตรี เลิศหิรัญวณิช ไทย พี บี เอส รายงาน